อยู่ตอนนี้นะครับบอลครับครับผมเจอเลยครับ
อันนี้ถอดแว่นนะถอดแว่นถอดแว่น
หนูเลยค่ะ
เออมาถอดแว่นแล้วจำไม่ได้เลยอ่ะ
ถอดแว่น
มีจรัญพรให้ดวงจากเรื่องนางสาวทองสร้อยค่ะ
ครับผม
สาวทองสร้อย คนต่อไป
สวัสดีค่ะหญิงรังสิการค่ะก็มาจากนางสาวทองสร้อยเหมือนกันค่ะ
โอ้โหคอแทบแตกข้างหลังนี่กรี๊ดกัน
คุณเล็กใช่ไหมคุณเล็ก
ใช่ค่ะคุณเล็กค่ะ
แต่คุณเนี่ยจำไม่ได้เลยไปถอดแว่นแล้วเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะว่าแม่มาสุนะ ใช่ปะ
อย่าเพิ่งคุยสิให้เขาแนะนำตัวทีละคน
เชิญเลยครับสายไหม
น้องไหม
รู้จักแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะสายไหมมณีรัตน์นะคะแม่บัวจากข้าบดินทร์ค่ะ
จ้า เอาหนุ่มหล่อท่านต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมอู๋ครับสมิธีหิมะสกุลครับ เรื่องนางสาวทองสร้อยครับ
นึกไม่ออกนะนางสาวทองสร้อยผมว่าเฮ้ยยัง
เดี๋ยว
โดนข้อหาขโมยสร้อยครับ
ไป
มา
ต่อมา
ครับเพื่อนคณินครับเพื่อนคณิน
อ๋อตกลงเราเป็นเพื่อนของคณินครับ
เป็นไงตัวจริงเพื่อนคณินหล่อไหม หล่อมากเอาไปเขยโคราชหน่อยไหม
เอาจริงนะข้างล่างเนี่ยนู่นแล้วคนทาง
นู่นข้างหลังนู่นนะครับพี่ยาม
พุ่งเดินไปไป
นี่เอ๊ะนี่บีเจนี่บิ๊กเบนวันนี้ร้องเพลงของเบนในข้าบดินทร์
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ลืมไปประโยคนึงไหม
สารภาพบอกผู้ชมไปแล้ว บอกแฟน
ครับผมเป็นไงครับวันนี้ดาราน้องๆใหม่ๆจากช่องสาม
ๆผมมาดูทุกเรื่อง ผมว่าเป็นพวกแฟน
ละคร
ช่องสามนิยมอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ข้าบดินทร์นางสาวทองสร้อยอะไร
ทุกเรื่องทุกเรื่อง
ใต้เงาจันทร์อะไรทุกเรื่องบันทึกกรรมสองวันที่ผ่านมาไม่ดู
นี่
เพื่อนนี่เพื่อนนี่เป็นไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณดูทุกเรื่องครับ
วันนี้เราต่อต้านยาเสพติดกันครับ ตัวแทนสักหนึ่งคนครับ สุภาพบุรุษใครดี
คุณโบ๊ทอยู่เฉยๆค่ะคุณโบ๊ท
มาสู่ด้วยมาสู่ด้วยนี่
ไม่พี่ยามปกติเนี่ย